ทักทายสบายดี FC ทุกคนมาพบกับซ่องมีน้อยสาวเพื่อไทยเมื่อนี้จะมีกะสีผ้าทุกคนไปซื้อเครงองยูบิกสซงทุกคนเนาะเมื่อนี้เราเลิกงานห้าโมงทุกคนเลิกงานแล้วกะเมื่อนี้มุ่งหาพาไปบิกสซงเพราะว่าจะมีไม่เคยไปจัธอแลวกะมีฮู้จักบิกสงทุกคนเพิ่นก็เลยพามาทุกคนนี่ฮอตเลยเนาะหน้าตาบิกสซงกับเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเลยเป็นฮันเข่าขายเครงองเนาะเพราะว,ว่าราคามันก็ค่อนข้างทึกของค่อนข้างทึกนะทุกคนเพิ่นกับพาจะมีมาซอบเบิรงเนาะ มาหอดแล้วก็เอากัตตารถเข็นใส่เคืองเนาะเอากับเบบว่กค่อนข้างวันนอกเข้าในเมืองอันทุกคนน่ามีหูจักไปเลยก็น้่มูไปก่อนน้ำมูพามานะทุกคนจะมีอยากบอกว่าเขามันแล้วก็เคืองกันลายลาย,ลายมีครบทุกอย่างเนาะของกัเกือบมีทุกอย่างเลยตั้งของกินของไซเป็นส่วนเป็นส่วนอยู่ทุกคนเลาเขาก็แยกส่วนไว้อย่างดีเป็นระเบียบดีงามอยู่นะเอากับเพียเดียวมาซื้อของไซของกินแล้วนะทุกคนจนะมีข้ามากกับมีจัก,กว่าซีซื้อไปเลยเอาก็เลยซื้อยาสะพมไป คิมนวดกับยาสะพมจะมีกระไซส,สันซิวนะเนาะทุกคนเอาสีเขียวอาสีเขียวปะเขาจะมีค่ะเอากระชือยาสะพมไปคนละคู่จะมีกับเอาสีเขียวมุวมวมวม้งเอากระเอาสีชมพูดทุกคนเดี๋ยวไปกันต่อเนาะ มานี่กระน,นมพวด้ะนมทุกคนเนะาะอ,อยกไอยยังจัดไปเลยทางนี้เป็นส่วนนมขนมมีครบเบิดเลยทุกคนขนมก็บไล่ลายนี่มาเบิรงทุกคนลูกอมยักษ์จะมีค่ะแล้วคือเย็นใหญ่กว่าขนมปั้นจะมีอีกขน,นมครบเคี้ยวเย็น็อกเยลลี่มีครบเลยทุกคนแถวนี้เบิรง <c oughs> ไปส่วนขนมคองกินแล้วก็มาทางส่วนแฟบนำยาพับพลนมแฟบก็มีทุกชนิดทุกคนมีหอดเป็นถังบาง,บางทูกถังบักหญ่เนาะยูบ้านเฮามันม,ม,มีมีหลายปานนี้นะทุกคนนะั้นแบบเป็นถังก็จะมีก็ไม่เคยเห็นเนาะแถวบ้านเฮานะนำยาซักผ้าก็มีเลยเต็มเลยตบไปแป๊บเดียวก็มาคิดเงินทุกคนได้ครืงหลายอย่างเลยจมีก็เมื่อไป200กว่าบาทนะทุกคนนยะาจะทาผมหากก้าร้กว่าบาทแล้วเนาะแ,แล้วก็ได้ขนม แพ็กนงกระนมแพ็กนึงเท่านั้นแล้วทุกคนจะนมีกระที่เลือของโม่ทั้งหมดเลยเนาะเซ็กอินแล้วก็เข็ดออกมาเอาของคือแล้วกับลับนะทุกคนนิวเฮาสีเมอเมร์เวสต์าตลซื้อของกินเมื่อกินแรกงอีกนะ <c oughs> ให้ฮิวจะกันไหมวับมาตอนที่ห้อ,หองแล้วทุกคนของที่ได้จักไปบิ๊กซอกมูน,กน,น,าาน,มน,นี่กิน้ำยาสระผมหน่งอยสบาบาทน้ำหอมโคตรนี้กับ6บาทแล้วกั นมแพ็คหนึ่งสามสิบสี่บาทขานมนั่นกับแพ็คละ4ีสิบแปดบาททุกคนมืดไปสองร้อยกว่าและก็มาแวตลาก็ได้มักเพชรมักโทมักแตงมาตํานะมืดไปห้าสิบบาทเนาะทุกคนมาฮอนแล้วก็บตัมามะทก็เลยทุกคนหิว,ข,วนะข้าวแล้วเนาะตํามะทกินแซ่บแทบแล้วก็โทอแอนเขาทางบ้านเนี่ยนะเบื้องอีลาแม่กำลังป้อนเข้าวอีลาอยู่ทุกคนเมื่อวันนี้เพิง่งใส่เสื้อเลืองเสียนะ ตามมะโทไปม้นๆแล้วก็ใส่เครืองปรุงใส่มากเล่นแป้งนุเกลือแล้วก็ใส่ปลาแดทุกคนมาๆพี่น้องมามื้อนี้กินข้าวแรงกับตามมะโทได้มื่อนี้ได้ตามโทตามแตงนีของมากเลยทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนเอาของกินกับบางมื้อกะต้มไข่ต้มมี่ไปแถวนั้นละบางมื้อกะแตตาลาดก็ซื้อแนวกินซื้อของกินมาแตต,ตลาล่าตามงบประมาณทุกคนนะเพราะว่าเรากินอยู่เองแล้วก็เงินเดือนเทากับมื่นมื่นต้นๆเนาะทุกคนกับประหยัดใส้ประหยัดใจไปให้แล้วนะพี่น้องนะ,นงนะห้องเช่าเข้าซื้อเนาะ ก็ถือว่าการมาเหตุงานครั้งนี้ก็ถือว่าไม่ได้ลำบากไปเลยนัทชงงานนะพออยู่พอกินอยูน่นะจะมีนะมาเปิดประสบการณ์หาประสบการณ์ได้มาหูจักกับพี่น้องอยุ่ฝฟังไทยกับเพื่อนกับมีจะผู้ใจดีเด้พี่น้องเ้อมีอย่างเพื่อนกับเอามาสู้กินได้พี่น้องเอ้ก็คือเดียวกับอยู่บ้านห้ามาทุกคนเนาะมีจะผู้ใจดีกับใจบอดีนะแ,แต่ว่าสุดลายจะมีกับพวกพอแต่วันที่ดีอยู่นะทุกคนนะนําตั้งแต่เพื่อนท้องงานจนท้องคนหน้างานกับบได้มีในกับปัญหาในการเฮ็ดงานอย่างนั้นทุกคนนะ แต่ละมือก็ถือว่าเฮ็ดงานยัง่งแฮ ppy ยูเนาะจะมีกับมากครั้งแรกก็ถือว่ายูได้โดนเติบนะทุกคนนะกะว่าซียูสิ้นปีนี้ประมาณเดือน1นึ่งเดือนสองก็สีกลับ,บ้านแล้วนะพี่น้องเนื่องจากที่ห้ามก็เป็นเด็กบ้านนอกมมายูเมืองกุุงกะ ครับตัวหลายย่างอยู่น,นะทุกคนแต่ว่าเฮากับขึ้นฮอดบ้านนาะเดียวเฮากับสิ้นปีนี้ก็สิับเมื่อยามบ้านเมื่อแล้วสิได้มากอีบันั้นก็ยังมีหงทุกคนก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะมาอยู่ไทยก็บมนดีอยู่นะพี่น้องนะไม่คึอเจอเมื่อปปเลยเนาะมีอยียงกงกินไปทุกคนเฮาไม่ได้เนาะไม่ได้เลอ,อะายเฮาก็ถือว่าอยู่ดีกินดีอยู่บ่ได้ลําบากอย่างายทุกคนแต่คือว่าแนละ้วทุกคนเฮากับขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ขึ้นฮอดบ้านเนาะ ามาเหตงานเลยคือว่าค้าใช้ใจ่ายย่างเลยทุกคนเนาะเดี่ยวมือหน้าจะมีสีมา,เ,าเรื่องการบริหารเงินเนีน่ยเลยเฮ้ยเฮ้ยยูโรดอันนึง่งมดเดินทุกคนเลยเงินเดืนเท่าไนเนาะจะมีทั้งห้องเช่าเข้าซื้อเนี่ยน,นองเอแล้วก็ทั้งค้าบัตรเนี่ยนะทำเป็นตั้งซาทุกคนแน่นอนาเาเลี้ยงเลี้ยงบได้เรื่องกาใช้ใจเรื่องเอ็มโอยูเนาะมาเหตงานนะแกแรกกับพสปอรต์ตนัมาเลยทุกคนกันเาตบาัตรให้งานแล้วก็สบายเนะากันเป็นคนไทยึงสบายทุกคนนไม่ได้เสียเรื่องค มาตอนนี้สามีก็ขอกราบขอบใจพี่น้อง fc ที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์และก็ติดตามเมื่อบงคลิปสามีตลอดนะทุกคนะขอบใจหลยหลยเด้อทุกคนตั้งแต่สามีให้คลิปวันนี้กระดุนแล้วนะทุกคนาะก็ยังเห็น fc คนเก้าที่แบบว่าติดตามมาตลอดที่แบบว่า เห็นคอมเมนต์แต่อดเลยครอบใจหลายๆาทาง fc ไม่ fc เก้าจะมีก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะพี่น้องนะครอบใจหลายๆคนที่คอยเป็นหฮงงล้วก็ให้กำลังใจได้พี่น้องเด้อจะมีสีอดทนสู้งายน,นะทุกคนบางที่เขามีเงินเก็บสกอนและเขากับิีได้ตั้งตัวได้ง่ายนะทุกคนจะมีเฮ็ดยูทูบ e มา่นี่เก็อบสองสามปีทุกคนแต่ก็ยังบ่ท่านได้เงินจากยูทูบทุกคนซ่องกระพ้านแลวแต่ว่ายังบ่ทันได้เงินจาก, YouTube ก,กายูทูบเ,เลย กะวังว่ายอดวิเวเขาก็สีขึ้นสูงสีขึ้นหลายแล้วก็สีได้เงินเนาะทุกคนสําหรับตอนนี้คือยังบม่ได้เงินเลยเพระาะว่ายอดวิวจะมีน้อยน้อยจังใดกอย่าฟาปะย่าฟาทิมกันเด้อพี่น้องเด้อถ้า f อมีแนวทางแนะนําในการเ็ดคลิปแนวใดกันแนะนํนนาได้นะทุกคนนะเพราะว่าแนวทางการเ็ดคลิปของสามีก็เริ่มต้นจากศูย์เนาะทุกคนเนาะเขาก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆจากที่บอมีนคนหูจักกับตอนนี้ก็จนมีผู้ติดตามสองพันกว่าแล้วทุกคนเนาะเฮดมาได้สองสามปีแล้วนะ ฮากะถือว่าไกลจากคนที่เขามีซื้อเสียงอยู่พี่น้องซํานี้ก็ถือว่าภูมิใจารเตื้อทุกคนฮากับิปยายามหารชสบการไปเรื่อยเพราะว่าฮากับไ่ได้มีคนนุ่นลังโปรโมช่่งให้ทุกคนมีแต่ฮาลงคลิปไปเรื่อยแล้วเริ่มมีผู้ติดตามเนาะจาคคนเบิ่งคน10 2 0จพันทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้กะสมีขอจบคลิปรงเพลงท่านี้เลยทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนนะบาย